สวัสดีครับ ด้วยสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ หลายคนคงกำลังปวดหัวเรื่องการควบคุมค่าใช้จ่ายของกิจการ วันนี้ผมมีระบบรายรับรายจ่ายฉบับกระเป๋ามาแนะนำครับ ระบบของผมประกอบด้วย สอง ส่วน คือ ส่วนบันทึกรายรับรายจ่าย และส่วนของการเพิ่มลดข้อมูล ผมขอเริ่มต้นที่ส่วนของการเพิ่มลดข้อมูลนะครับ ในเบื้องต้นผมกำหนดให้กิจการของผมแบ่งหมวดเงินเป็น สาม หมวด คือ หมวดการผลิต หมวดการขาย และหมวดการขนส่ง หากเราต้องการเพิ่มหมวด หรือลบหมวดออก ก็สามารถทำได้ไม่ยากเลยครับ ผมจะลองเพิ่มหมวดอื่น ๆ เข้าไปในระบบนะครับ ส่วนที่ สอง จะเป็นการบันทึกรายรับและรายจ่าย ในส่วนนี้จะประกอบด้วย สาม เมนูหลัก คือรายจ่าย รายรับ และคงเหลือ ผมขอเริ่มต้นที่รายรับครับ ผมจะรับเงินเข้าไปในแต่ละหมวด เลือกหมวดการผลิต เป็นยอดเงินตั้งต้นสำหรับหมวดนี้จำนวนเงิน ห้าหมื่น บาท หากเรามีเอกสารสำคัญ เช่น สลิปการโอน เราก็สามารถถ่ายรูปหรือเลือกอัปโหลดเอกสารหลักฐานการโอนจากคลังรูปก็ได้ กดบันทึก ก็เสร็จสิ้นการทำรายการ ผมขอทำเพิ่มอีกหนึ่งรายการนะครับ ผมจะรับเงินตั้งต้นเข้าไปในหมวดการขายอีกจำนวน สองหมื่น บาท ในการทำรายการทุกครั้งอย่าลืม กดปุ่มบันทึกนะครับ เรามาเช็คยอดเงินคงเหลือที่เมนูคงเหลือกันครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดปุ่ม Refresh ข้อมูลนะครับ จะเห็นว่าระบบจะแสดงยอดอัปเดตในแต่ละหมวดครับ หมวดการผลิต ห้าหมื่น บาท และหมวดการขาย สองหมื่น บาท ในส่วนของรายจ่าย เราจะบันทึกทุกครั้งเมื่อมีการจ่ายเงิน เริ่มด้วยชื่อผู้บันทึก เลือกหมวดเงิน ระบบจะแสดงวงเงินคงเหลือของหมวดนั้น ผมเลือกหมวดการผลิต จะเห็นว่าวงเงินเหลือ ห้าหมื่น บาทครับ ผมทำรายการซื้อวัตถุดิบจำนวนเงิน สองพันห้าร้อย บาท เช่นเดียวกัน เราสามารถอัปโหลดสลิปการโอนเงินเก็บไว้ อย่าลืมกดปุ่มบันทึกเพื่อเสร็จสิ้นการทำรายการครับ เราลองมาดูเมนูยอดคงเหลือครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดปุ่ม Refresh นะครับ จะเห็นว่าระบบอัปเดตยอดคงเหลือทันที หมวดการผลิตเหลือ สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ในส่วนของการสรุป ระบบจะสรุปยอดคงเหลือของทุกหมวด และแสดงรายการคงเหลือของแต่ละหมวดให้ด้วย หากเราต้องการดูว่าแต่ละหมวดมีค่าใช้จ่ายรายเดือนอะไรบ้าง เราไปดูที่สรุปค่าใช้จ่าย เลือกเดือนที่ต้องการดูรายละเอียด กดปุ่มแสดงผล ระบบจะแสดงผลรวมค่าใช้จ่ายของแต่ละหมวด เราก็จะรู้ว่าต้นทุนของเราหนักไปที่หมวดไหน เพื่อจะได้เข้าสู่กระบวนการลดต้นทุนได้ถูกหมวดครับ ถึงจะเป็นรายรับรายจ่ายฉบับกระเป๋า แต่การทำงานไม่เบาเลยใช่ไหมครับ ฮ่าฮ่าฮ่า